เจ้าเรนโกคุ ทำไมแก ถึงไม่อยากเป็นอสูรล่ะ
ไม่ต้องเสือกไอ้สัตว์
ถ้าแก ไม่เป็นอสูรกับข้า ข้าจะฆ่าเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้นะ ว้า
ก็มาดิไอ้เหี้ยคุย
อย่า ตึงตึงตึง โดนไปแล้ว เฮ้ยเจ้าเรนโกคุอย่า มาเลย อย่า เฮ้อ เฮ้อ เชื่อเชื่อ ว้า ว้า ฮึบฮึฮึฮึ เฮ้อแกฉันทนไม่ไหวกับแกแล้วนะ ได้เลย ลมมาศูนย์เปลี่ยนทิศ
เดี๋ยวมึงเจอจิ้งเหลนไฟกู
อย่า